พี่เฟิร์สเขาขข่ที่ดินเปล่ากูไม่รู้ไม่เขาขข่ที่เปล่าไม่รู้เนี่ยเขาขข่ที่ดินเปล่าเอ้ก็กูบอกว่ากูไม่รู้มึงอยากจะรู้มึงก็ไปถามไอ้คนที่มันมาติดป้ายนะนะมันถึงยากรู้นะไอไข่ที่ดินเปล่าแล้วเขาขข่ที่ดินเปล่านะแปดสิบแปดลเห็นไหมนะก็มันยากรู้ไงว่ามันขข่ที่ดินไหมมันถึงถามมันถึงติดป้ายไว้ถามนะมันขข่ที่ดินเปล่า นั่นไงเขาขายที่ดินเปล่าก็กูบอกว่ากูไม่รู้มึงไม่ไปถามไอ้คนที่มันติดป้ายแหละที่มันยากรู้นะว่าขายที่ดินเปล่าอีไม่เข้าใจผมอมะนะเขาขายที่ดินเปล่าแปดสิบแปดไร่มึงอยากรู้มึงเข้าไปถามมันเองนีก็นี่ไขายที <designers> port ่ด <AT SW> e <AT> ินเปล่าแปดสิบแปดไร่เนี่ยมึงไม่เห็นหรือไงว่ามันก็พูดอยู่ว่ามันขายไหมไอ้คนที่ติดป้ายมันอยากรู้ไงว่าขายหรือเปล่าแปดสิบแปดไร่เนี่ย ผมไม่ได้ถามพี่ว่าขายที่ดินเป้า่าผมบอกว่าเนี่ยเขาขายที่ดินเป้า่าแปดสิบแปดไร่มึงก็ดูสิเขาถามว่าขายไหมขายที่ดินเปลาเป็นอะไรกันวะไอ้สองคนนั้นเออจกสิไปเทียงยังกันก็ได้